สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สำหรับเรื่องทั่วไปเป็นไพ่หกดาบ เป็นช่วงเวลาที่มีปัญหา มีอุปสรรค เจอความยุ่งยาก ต้องใช้ความอดทนเพื่อให้ผ่านไปได้ค่ะ แค่รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ และทุกอย่างจะดีขึ้นเอง การเงินเป็นไพ่สี่ไม้เท้า มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างมาก แต่ก็ยังคงมีความคล่องตัวอยู่ ไม่เดือดร้อนค่ะ ยังคงใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ ส่วนการงานนั้นเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ได้รับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความขยันหมั่นเพียร ธุรกิจการงานช่วงนี้ขยายตัวเติบโตขึ้น คุณได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าหรือจากลูกค้าค่ะ เรื่องสุขภาพขึ้นหนึ่งถ้วย ยังแข็งแรงดีทั้งกายและใจค่ะ ไพ่ความรักเป็นไพ่เทมเพอเรนต์นะคะ คนโสดช่วงนี้ยังไม่เจอคนที่ถูกใจค่ะ ทุกคนที่เข้ามาก็ยังอยู่ในสถานะเพื่อน ยังคงต้องการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์นะคะ หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการปะทะ ยอมรับข้อเสียของกันและกันให้ได้ จัดสมดุลในการใช้ชีวิตให้ดีเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ค่ะ